<laughs> ทำไมเบ็ดมันจมคักแท้ โดนของดีหรือเปล่า โอ้ติดไอช่อนมอง จมโอ้โห โอ้ย มาแล้ว
โอ้ย action ครับดึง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 ดีดึงดีดึงดีดึงดี
เอ๊ะในถุงผมไอ้นี่ก็มี
เห็นใส่ใหญ่เขาก็มอง
จุงกระแม่บอกบอกคุณเนี่ยครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับวันนี้มาดูเบ็ดครับมาใส่เบ็ดเมื่อคืน นะครับผม ไม่ได้ถ่ายนะถ่ายไม่ได้โอ้โหลำบากเหลือเกินนะฮะผมดูว่าซิมานบอมากันสามคนพี่หัดด้วยไป ไม่ถุงมือไม้ไทยของแท้ ซิมานว่าคุณเจ้า
มือนี้ก็อาจสิมาหานโอ้หมานแท้ๆละมือนี้จังไดก็หมาน
จะรันมักรถบอลเลย
มักรถบ่มี มักรีบบ่มุด
นี่น่าจะหลังแรกครับผม มาดูว่าซิมานบัว หลังแรกแหกมัน ทึก เฮือเบ็ดตั้ง เอ้ยไม่สนอม จุย โอ้โหเหยื่อหมดครับผม คืนมาก็มาสมืดเลยครับกว่าจะเสร็จนี่ โอ้โหเบ็ดตั้ง โอ้เจ็บขาก็เจ็บ เดี๋ยวดูว่าเหยื่อหมดหรือเปล่าครับ โอ้ยเหยื่อยังอยู่ครับ ตายบ่ โอ้โหเรียบร้อยครับปูตายครับ ถึงแล้วครับ ตรงนี้แหละดูมาสามสี่คันยังเงียบอยู่ เป็นยังไงเนาะ มองไม่เห็นนะครับมันอยู่ลึก โอ้โหคันตรงอีกแล้ว หูยังอยู่ครับ เอออ่าคันแรกฝั่งนี้ เหมือนที่ยังไม่มี action อะไรนะครับ ปูก็เออปูไม่เกาะอยู่นี้ อันนี้ล่ะ คันนี้ผมใส่จมไว้นะครับ แต่ยังไม่กิน นี่เพราะว่ามันปักไม่ได้เลย เนี่ย ยังอยู่ โอ้ อันนี้ก็ยังอยู่ครับ ยังไม่ได้สักตัวครับแต้มแรกยังไม่มาครับ แต้มแรกยังไม่มา คันนี้ทำไมมันดู พัน พันแปลกๆแต่ว่าคันเบ็ดมันอ่อนนะ ถ้ามันติดน่าจะก้มกว่านี้ครับ น่าจะมีรอยพันกว่านี้โอ้ไม่ติดหรอกนี่พี่น้อง เห็นมีรอยพันอะไรเลย หลุดหรือเปล่า จุ้ย โอ้หลุดครับ เหยื่อหาย เบ็ดพิหัดหายครับ ต้องงมแล้วล่ะ
ดูแล้วไม่มีปัญญาดึงไปไหนดอกเดี๋ยวนี้
เอาไม่แน่ไงบอง เอาแล้ว เบ็ดหาย มันมันก้มลงข้างล่างหรือเปล่าบอง
ก้มก็ก้มไม่ได้ไปไหนนะเพราะว่ามันเป็นโพรงเลยไม้มันพันไว้ไง
อ่า เอ้ยยะหายไปได้ไงวะ นู่นหรือเปล่าบอง
นะ
นู่นนู่นนู่นขวามือนู่นน่ะ
เออโอ้ใครขึ้น
<laughs>
ครับ
อี เบ็ดมันอ่อนนะ
นี่บอก
ใช่
อย่า
<laughs> ทำไมเบ็ดมันจมคักแท้ โดนของดีหรือเปล่า เฮ้ย
ติดอะไร
เฮ้ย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 
ลุ้นลุ้น
มือก็เจ็บโอ้ โอ้ติดไอชอนบอง
นั่น
มาแล้วเต็มแรกครับเดี๋ยวเดี๋ยวกู้ก่อน เอาเต็มแรกมาแล้ว ลกแบบนี้ก็มาเฉยเลย โอ้โห โอ้ตัวสวยครับบ่บ่ใหญ่ นี่โอ้กลืนอย่างลึกเลย
งาน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มาแล้วครับเริ่มแรกแหกมัน <laughs> โอ้โหไม่ต้องห่วง ต่อยตัวใหญ่ก็ ก็บรรลุนี่กลืนลึกขนาดนี้ วิทยานะนี่ครับเต็มแรกครับ มาแล้ว อ้วนอ้วนตึบเลย อืม หมูยาง ยางอยู่ข้างใน ศูนย์แต้มครับชมหน้าคนได้ศูนย์แต้มครับ
กลับบ้านก่อนนะเด้อเจ้าย่างเอาเด้อ
<laughs> ศูนย์แต้มครับกระดันศูนย์แต้ม ปาล์มยังไม่กินครับ โอ้โห โอ้ย มาแล้ว แต้มที่สองครับ รัน แต้มสองมาแล้วรัน แต้มสองมาแล้ว แต้มสองแต้มสองโอ้โหดูดึงดูดึงดูดึง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนนะ เจ็บมือด้วยอันตรายครับเดี๋ยวหลุด
คันนี้ทิ่ม
เด็กมันอ่อน
ลงปะนัน
โอ้ลึกเฮ้ย
อี คันดินบ่ครับ
โอ้สวยอยู่
ไหน
นี่มีไส้มีไส้
โอ้ โหอย่างใหญ่เลย
มีไส้มีไส้
นี่ อืมคันเมา
เอา
หมานี่แล้วครับท่าน
เอาเอาตัวนี้มดเอา นึกว่าเป็นหัก
บ่ครับครับ โอ้
อยู่ที่นั่น
อ้าว ยี
เออ
ก็ไอ้นั้น
โอ้ มาแล้วครับ
โอ้ยใส่
อือหือ
ใส่รู้เลยนี่ใส่รู้ได้
ฉันรู้เว้ยฉันเล่นกระบอก
โอ้เขาก็ได้แต่แต้ม
ไหน
นี่
นั่นนะตรงนั้นนะ
ไหนตัวนี้
นี่
โอ้พอได้พอได้
ของแท้ครับ น
ใหญ่เลยแหละถือว่าไส้ใหญ่ได้เลย
ี่ สนอมสนอมอ้วนตับครับผม เหยื่อปลูเบ็ดโชกุนเบอร์สี่ครับ อือหือนี่ครับ ของแท้ของแท้ โอ้ยกระนุย ได้ครับผม ไปล้าง อ่าสองแต้มครับ
อืมมันมันมัน
นอมสนอม ติดไหม
โอ้เอาเลยเว้ย กินเลยเว้ย
ติดบ่
เออของใครของใครเนี่ย
น่าจะตัวโลกว่าครับ
อืม โอ้โห action ครับดึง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 ดีดึงดีดึงดีดึงดี
เอ๊ะในถุงผมไอ้นี่ก็มี
เห็นคนละตื่นครับ โอ้โห เห็นไหนจะเอาขึ้นได้เนี่ย
เออสองแต้มนะครับ
ปล่อยรถ
ไปดู
นี่นี่ครับ
โอ้ยใจเย็นทีดิ้นกันขาดเลย
ปรมาจารย์มาเองครับ เดี๋ยวมีรุด
โอ้ยใส่สวยอยู่มีไส้มีไส้
หมานอีกแล้วครับท่านหมายริมคลอง
เออแต้มที่สองของพี่หัดครับ
อ่าสวยปะ
สวยสวยโอ้ย ใส่ต้ม
แต่ว่าหัวใหญ่ไปหน่อยนะ
กำลังแซ่บ ไอ้น่ะปลาโดด
นี่
ปลาโดด
ขัน
จรันใส่เบ็ดเพิ่มครับกู้มาจากหมายคลองมาใส่หมายคลองหลอด ส่วนผมหนึ่งคันตรงนี้คันสุดท้ายครับ เมื่อวานมันเหลือคันหนึ่ง ก็จะเอาไซโลแหละเฮ้ยผมข้างก่อนใส่มาสามวันเมื่อไหร่จักโตเลยพี่น้อง คราวนี้แหละ มันรู้ดำรู้แดงไปเลยอ้าวทำไมเบ็ดนิ่งแต่ล่ะ มีปลาขึ้นอยู่ตรงเบ็ดแต่ว่าเออ ปลาไม่ติดครับ ใช่ไหม โอ้ใช่ครับผม โอเคครับผม เรียบร้อยครับถึงเวลากลับบ้านผมได้ สองแต้มครับผมสวยๆกำลังต้มแต้มสองใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะครับพี่หัดก็ได้สองแต้มครับเบ็ดคนละยี่สิบคัน พานรัน กินไข่ไปก่อนครับเดี๋ยวเย็นนี้พานรันก็บอกเขาจะกินกินเออไซโลนะครับผมไปเดี๋ยวมารู้กันตอนเย็นครับผม เย็นนี้อีกหนึ่ง อี พี นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผมลุ้นว่าตอนกลางวันปลาจะกินดีไหมนะครับไม้สวยอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ว่ายังเงียบอยู่นะครับผมไปดูกันตอนเช้าเอ้ยตอนเย็นครับ ไปครับ